อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมเฮงช่างมีดปัตตานีนะครับ วันนี้ช่างมีโอกาสได้ได้มาลงคลิปอีกแล้วนะครับ ก็หยุดไปเกือบเดือนเลยนะครับ ช่วงนี้ช่างไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ ช่างก็เคลียร์งานที่ผ่านมายังไม่ได้เสร็จอีกนะครับ ช่วงนี้ช่างขออนุญาตปิดรับออเดอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างเคลียร์ <coughs> ของชุดเก่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวช่างจะเปิดรับออเดอร์ใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังรองานนะครับ ก็รอหน่อยนะครับ ถ้าผิดสัญญาอะไรช่างต้องขอโทษด้วยนะครับ ช่างก็พยายามเร่งทำให้เร็วทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเคลียร์เสร็จเมื่อไหร่ ช่างจะแจ้งทาง YouTube ทางเพจของช่างเฮงปัตตานีนะครับ <coughs> นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างมีมีดเนสมัคนะครับ ฝักไม้พยูง ด้ามไม้ตาลนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับอ่านะครับ นี่เลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่เลยนะครับ ลายไม้สวยมากนะครับ นี่เลยนะครับ ดุดันเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับด้ามนะครับ ด้ามยาวห้านิ้วนะครับ กัดมือก็เป็นเหล็กทั่วไปนะครับ ช่างขัดให้เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้พยุงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของช่างนะครับ ครับ เรามาดูรายละเอียดของใบมีดนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกค้าอยากได้ปาดไม่ให้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนมากช่างจะปาดขึ้นอีกนิดนึง แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ประมาณนี้ ก็สวยเหมือนกันนะครับ ดูดีครับ จับก็สบายเลยนะครับ เอาไว้แคมป์นะครับ สวยมากนะครับ นี่เลยนะครับ ปกติช่างไม่เคยทำนะครับ แบบด้ามไม้ตาลฝักไม้พยุงนะครับ ส่วนมากจะเป็นอ่าอะไรนะครับอาจะเป็นปารัง ปารังก็มีนะครับ ปารังจะเป็นด้ามไม้ตาล ด้ามไม้พยุง ฝักไม้ตาล ฝักไม้พยุง มันก็แบบแบบอ่ เปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนแบบ ด้ามไม้ตาล ฝักไม้พะยูง ด้ามไม้พะยูงฝักไม้ตาลก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นปารังนะครับ <coughs> ถ้าเป็นมีดพวกเนสมัคโบวี่พวกนี้ ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากส่วนมากจะเป็นคู่เลยนะครับ ด้ามไม้พะยูงฝักไม้พะยูง ด้ามไม้ตาล ฝักไม้ตาลนะครับ อ่า อ่าเป็นงานสั่งนะครับ งานช่างยังไม่ได้ จะเปิดรับออเดอร์อินนะครับ ช่างขออนุญาต เคลียร์งาน ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสช่างจะเปิดรับออเดอร์ใหม่นะครับ ถ้ายังไงช่างต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่กำลัง รองานช่างนะครับ ช่างก็ อยากจะให้ทุกท่านได้มีมีดของช่างทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับราคาก็สบายกระเป๋านะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ช่างขอบอกราคานะครับ ช่างเป็นอันนี้เป็น เป็นราคาพิเศษหน่อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้ออของช่างเป็นเป็นลูกค้าประจำนะครับ ช่างก็จะจะลดนิดนึงนะครับ เป็นสำหรับลูกค้า ประจำถ้าเป็นลูกค้าใหม่ๆช่างก็ลดให้เหมือนกันนะครับ เป็นราคาสบายกระเป๋านะครับ เล่มนี้ก็ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทก็ ลด นะครับ สวยมากนะครับ ลายไม้นี่ก็สวยมาก สวยมากนะครับ มันเป็นแบบ แบบ เห็นแล้วแบบ ตกใจเลย <laughs> หายากนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ เอาไว้ใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไว้โชว์ก็ดี ถ้าโชว์ถ้าถ้าเป็นช่างนะครับ เอาไว้โชว์เลย <laughs> เก็บไว้ในตู้ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ช่าง จะ เทสนะครับ เทสกระดาษนะครับ เทสกระดาษกันนะครับ ว่ามันจะคมหรือไม่คมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สบายๆ นุ่มๆ <laughs> สบายๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ <laughs> ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ครับ สำหรับใครที่กำลังรองานของช่างนะครับ ที่สั่งแล้ว รอหน่อยนะครับ ช่างพยายามเร่งทำให้เร็วที่สุดที่สุดแล้วนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ช่าง ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ดูวิดีโอของช่างนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ติดตาม ก็สามารถติดตามช่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างมีมีมีดสวยๆ แบบแปลกๆ ช่างก็จะมาลงใน YouTube อีกนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ช่างต้องขอขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ